ตกเครื่องงงละ
ขอความช่วยเหลือได้ไหม กระเป๋าตังค์ผมร่วงหายหมดเลยอ่ะ
จริงๆนะวันนี้เหมือนเป็น feel แบบเลิกเสียตังค์เหลือ คือตอนเนี้ยไม่รู้ทางเพราะว่าไม่ใช่ถิ่นแล้วก็ไม่รู้ทางแบบเลยอ่ะ อันนี้คือวันอะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย โอเคเริ่มเลยอีดอกเชียงใหม่ กูเปิด vlog อย่างเงี้ยแหละ ตกเครื่องงงละจำว่าเครื่องออก 2:40 แต่เครื่องออก 2:20 มาถึง 2 โมงอีดอกเช็คอินไม่ทันงง ซื้อตั๋วใหม่ไปเลย 4,000 เอาไง 6 ชั่วโมงอยู่สนามบิน ไปจองตั๋วใหม่ ได้ flight 2 ทุ่ม เอาไง 6 ชั่วโมงในสนามบินทำอะไรดี นี่ฉันว่าจะไปทำเล็บเพราะว่าจองไว้แล้ว พอไปซื้อตั๋วใหม่เสร็จกูจองร้านเล็บเลยค่ะ เพราะว่าเล็บหลุดนี่ เราจะไปทำเล็บสั้นล้างเล็บ แล้วก็เดี๋ยวมานวดร้านนี้เลย นวดต่อไป เริ่มไปร้านทำเล็บกันค่ะ อารมณ์ดีขึ้นแล้ว คือพยายามจะอารมณ์ดี คือแบบมันนอยอ่ะ แกเข้าใจปะฉันกะเวลาแล้วแบบปึ๊บปึ๊บแล้วขึ้นเลยแล้วแบบ1 ชั่วโมงถึงเลย แต่ว่านั่นแหละ เพราะว่าฉันไม่ได้โหลดกระเป๋าไง เช็คอินแล้วแบบขึ้นได้เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือพลาดตรงที่อะไรรู้ปะมันเช็คอินออนไลน์ได้ แล้วเพิ่งรู้ตอนอยู่ตรงหน้านั้นอ่ะ แต่ว่าก่อน1 ชั่วโมง จริงๆน่าจะเช็คอินมาก่อน แต่ก็นั่นแหละ อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน เดี๋ยวเราจะไปทำเล็บกันนะคะ ชิลๆ เอาเล็บออกแม่งไปเลยอีดอกให้หมดจบ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทาสีแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทริปเชียงใหม่เป็นทริปใสๆตั้งแต่เริ่มงงละ คือ vlog เนี่ยจะพูดคำว่างงบ่อยหน่อย เพราะว่าฉันตกเครื่องครั้งแรกในชีวิต แล้วฉันไม่รู้จะทำอะไรต่อ ฉันไปต่อไม่ถูก แกเข้าใจปะ ฉันงงอ่ะ อ่ะ คลิปนี้ใครตอบได้ว่าเปเปอร์พูดคำว่างงกี่รอบ เอาไปเลย 10 คะแนน ทำเล็บเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นร้านเล็บที่ใกล้ที่สุดที่หาได้นะ แถวแถวสนามบินเนาะ ก็นั่งรถมาประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ดีถือว่าได้ชาร์จแบตได้เปลี่ยนเล็บอะไรไปด้วย ไปนู่นจะได้ถ่ายรูปสวยๆ อะไรว่าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวแล้วก็เอากระเป๋าแล้วไปเช็คอินก่อน เดี๋ยวจะพลาดอีกนะคะ แล้วก็ไปนวด เดี๋ยวหาร้านก่อนว่าจะกินร้านอะไรนะคะแถวนี้ ตอนนี้เรามีเวลาอีกประมาณ
ขอความช่วยเหลือได้ไหม ช่วยซื้อข้าวกับแกงให้ผมถุงได้ไหมกระเป๋าตังค์ผมร่วงหายหมดเลยอ่ะผมจะซื้อไปให้อาครับ
จะเอาอะไรอะคะ
แกงอะไรก็ได้แล้วก็ ข้าวถุงหนึ่งข้าวสวยอ่ะ
สั่งเลยค่ะ อะไรนะคะ
มันเยอะไปหรือเปล่า ก็ 60 70อะไรอย่างเงี้ยพอ
หมายถึง มีเป็นแบงค์ร้อยอะค่ะ ไม่เป็นไร
ครับขอบคุณมากพี่
เอาไปเลยก็ได้ค่ะ เอากระเป๋าตังค์หาย มาช่วยเราก็ช่วย ค่าตั๋วก็จ่ายไป 4,000 <laughs> ให้เงินเขาอีก งงแล้วคลิปนี้ งงไปเลยโอ้ยสุกี้แห้งเหรอ เอาสุกี้แห้งดีกว่าคุณแม่ หนูเอาสุกี้แห้งไม่ใส่น้ำสุกี้นะ feel ผักต้มเลยกินนี่นะเดี๋ยวดูมาเดินหาซื้อน้ำก่อน นี่นะคะน่ากินมากแบบ local local นะคะคือเปเปอร์ชอบกินแบบนี้มากเพราะเปเปอร์แพ้พริกแล้วก็มันเป็น feel แบบผักลวกผักต้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบเป็นพิเศษนะคะแต่เอาจริงๆนะวันนี้เหมือนเป็น feel แบบเลิกเสียตังค์เหลือ ตั้งแต่เช้าคือไปงานม็อกเพชรแบรนด์เนมมาใช่ไหมแล้วก็ซื้อของไป ประมาณ 50,000 มั้ง 4-5 หมื่น แล้วก็มาไม่ทันซื้อตั๋วไปอีก 4,000 ทำเล็บเดี๋ยวไปนวดอีกทำเล็บไปประมาณ700ก็ถือว่าทำดีสีเขาสวยมากเลยอะเป็นแบบจริงๆอันนี้ทานะเป็นสีแบบ ชมพูธรรมชาติอะเดี๋ยวยังไงขอไปกินแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่สนามบินเลยค่ะมานั่งรถเมล์อีกเอ้ยสองแถว งงปะ งงว่า เห็นมันไม่มีใครก็เลยแบบขึ้นมาเพราะขี้เกียจเดินหาแท็กซี่ก็เลยแบบ ขึ้นมาก่อนแล้วกันออกถนนใหญ่ก่อนค่อยลงอะไรอย่างเงี้ยงงอยู่เหมือนกันนะชีวิตคนเราอะแล้วต้องไปไงต่ออะคือตอนเนี้ยไม่รู้ทางเพราะว่า ไม่ใช่ถิ่นแล้วก็ไม่รู้ทางแบบเลยอะเลยอะอันนี้คือวันอะไรวะเนี่ย แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย เฮล เฮล ทุกคนถึงสนามบินแล้วนะคะ คือเมื่อกี้นั่งสองแถวมาใช่ปะแล้วก็ต่อมอไซค์พี่วินอะเห็นพี่วินก็ถามไปดอนเมืองเท่าไหร่คะเขาบอก20นี่บอกว่าฮะ20 บาท สรุปค่าใช้จ่ายในการแบบนั่งจากที่ตรงที่ทำเล็บมาดอนเมือง คือ28 บาทถูกมาก แล้วก็แบบจริงๆวันนี้เหมือนได้ใช้ชีวิตนะ ที่ไม่ได้แบบใช้ชีวิตปกติอะ <laughs> ใช้ชีวิตแบบปล่อยไปธรรมดาไม่รีบ local แบบอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ใช้อย่างงี้นานแล้วแต่ว่าเหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก เพราะว่าแปลงเพศแล้วมันเหนื่อยด้วยอะไรด้วยงงปะเดี๋ยวนี้กำลังจะไปเอากระเป๋านะคะ ที่ฝากเขาไว้มาเช็คอินก่อนจะได้ไม่พลาดอีก แล้วก็ น่าจะได้นวดสักชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าอันนี้อีกประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะได้ขึ้นเครื่องละ เดี๋ยว ไปดูกัน มีจริงละเช็คอินเรียบร้อย กับการขึ้นเครื่องโหลดกระเป๋า แต่ว่าไทยไลออนแอร์รู้สึกว่าจะให้เยอะกว่านกแอร์เพราะว่านกแอร์ให้7 กิโล แต่ว่าไทยไลออนแอร์ให้10 กิโล แต่ว่ากระเป๋าเรา9 กิโล ทุกคนแปลว่าเพิ่งนวดเสร็จนะคะ สดๆร้อนๆเลย ก็ สบายตัวขึ้นเยอะนะคะพร้อมกลับไปแบกกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันขึ้นเครื่องมีอยู่จริงแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งละ เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเครื่องก็ออก หน้ายังสวยอยู่ไหม หรือว่าปากซีดปากอะไรไปละ เข้าเกตแล้วค่ะ ความเหี้ยต่อมาคืออะไรรู้ไหม ถุงขาดค่ะ ต่อไปนี้จำใส่กระโหลกเอาไว้ว่า อย่าสะระแหน่ดอกทอง ใส่ถุงกระดาษ ให้ซื้อถุงผ้า ก็ต้องมาหาอีกพี่คะมีถุงกระดาษอันใหญ่ให้หนูไหมอ่ะ พอดีว่าถุงกระดาษหนูขาดนะคะอยู่ตรง นั้น แล้วถุงที่เอามาคือมึงกู มันไม่ได้อยู่แล้วปะวะหรือว่าซื้อ2ถุงน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองดู ท้อแล้วอ่ะเชียงใหม่ เล่นตลกละใหม่เอาแล้วเล่นกูอีกสิ กูถือ3ถุงไปเลยสิสตาร์บัคต้องฮิวใจละตอนนี้หมดไฟหมด feel ท้อสุดๆเล่นแง่ไหมล่ะ เหมือนกูช้อปปิ้งอะแต่ว่า ไม่ได้ช็อปไง อุ๊ยนี่ไงถุงผ้าโอ้เสียตังค์แล้วเหรอ เสียตังค์แล้ว ซื้อดีป่าวะเดี๋ยวไปดูก่อนโอเคเดินมาดูคาร์คิดสันถามว่าพี่คะอันนี้เซลล์เหรอเห็นป้ายเซลล์อ๋อปิดแล้วค่ะจบจบกว่าเดิมจบแบบจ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 บ Oh my god I'm alive จะบ้าตาย กว่าจะถึงงงมากอะ Oh my god finally
เชียงใหม่ไม่รักฉันอีกแล้ว
เชียงใหม่ไม่รักกูแล้วตั้งแต่เริ่มในที่สุดกูก็มาถึง บ้านพักแล้วเยอะแยะไปหมดเยอะแยะไปหมด
ใจดี
ปรึกษาหารือ
เ
นี่เครียดเพราะว่าขับรถชน <laughs> ไม่รู้จะ
ถอยรถชนคายี
ถอยรถชน
ไม่ใช่กูติด
รถเป็นรอยไม่รู้
อีดอกถ้าบอกว่าถอยรถชนเดี๋ยวอาทิตย์นี้ลงไปอ่ะ เฮ้ยวินาทีอุกชะกัน วิดดับกระเทยอะไรกับมึง
ก็เห็นไหมว่าห้องนี้มันน่านอนกว่าห้องนู้นเยอะเลย
มึงสองคงไม่ต้องเถียงกลางรวมถึงกูด้วย
มึงไปนอนห้องนู้นเดี๋ยวกูนอนห้องนี้มึงอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมึงก็ไปอยู่ตรงนู้นแล้วกูจะอยู่มึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
งั้นเดี๋ยวกูอยู่กับมึงตรงนู้นเดี๋ยวดึกๆกูมาตรงนี้
ไม่ได้ถ้ามึงมาตรงนี้เดี๋ยวกูมาด้วย
อีที่สามคนได้ไหม
ถ้ามึงหลอกเข้ามาจะเดี๋ยวกูไปตรงนู้นเอง ถ้ามันยาก
<laughs>
กูไปเอง
ภาพรวม
เปเปอร์กูนอนเปิดไฟนะ
กูนอนเปิดไฟอยู่แล้ว
แบบสัตว์
ทำไมมึงไม่พูดแล้วมึงนอนปิดไฟนี่หมอนรองตีดิอย่าหยิบขึ้นมาเล่น
กูนอนเปิดไฟเบาๆใช่
นี่ไงเขามีลูกโลกมาให้ แต่ว่ากูจะไม่ย้ายของไปนะ
มาเชียงใหม่อยากเจอไบรอันตัน
ก็ไม่ต้องอย่าง
นะครับก็ แล้วคำสุดเนส
เขาขึ้น stage แล้ว
นะครับ
เขาขึ้น stage แล้วเห็นหรือยัง
กูขึ้นได้กูเห็นเขาแล้วกูดูอีสวยตั้งดูเขาแล้วแบบ
เปเปอร์ต้องเราห้องมีห้องน้ำอ่ะ
โอ้โห
เลย
ตั้งแต่แรกเลยเหรอ
กูบอกแล้ว
มึงว่าไงอ่ะ
อันนี้มันคือทริปเชียงใหม่
อันนี้ไม่ใช่หวีหรืออะไรนะ
อันนี้คือทริปเชียงใหม่เริ่มละ
อันนี้คืออะไรลวกนะฝักบัวเหรอ
ขอบคุณค่ะอีดอกจากพบตกเลยเก๋มาก
อ๋อโอเคแล้วทิ้งหลักฐานไว้ด้วยว่ามันพังจริงไม่ได้เราเป็นคนพังเพราะว่าปกติถ้าเราเป็นคนพังอ่ะเราจะเก็บไว้ที่เดิมแต่นี่คือหยิบออกมาแล้วมันพังเลยมึงอยู่ในเหตุการณ์ปะเนี่ย
ไม่ได้อยู่ เพราะกูหลับอย่างเดียวเลย เราจะเริ่มแล้ว
ทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะ ก็กำลังจะนอนแล้วจะมาปิดคลิปคือวันนี้ง่วงมากจริงๆแล้วก็ผ่านอะไรมาเยอะมากสำหรับความรู้สึกของวันนี้มีประมาณแสนล้านอย่างก็อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันเหนื่อยจริง แต่แกไม่เหนื่อยอะไรเลยแกมารับฉันอย่างเดียว
แค่เดินสวยๆก็เหนื่อย
โอเคปิดคลิปนะคะเจอกันคลิปหน้าแค่คลิปแรกของเชียงใหม่ก็เริ่มเลยเล่นกูแล้ว
เอออย่าเรียกว่าแรกเลยมันมีไม่เยอะหรอก
มี3คลิป
เออ
plan ไปละ คือแต่ว่าคลิปแรกอะ
เออ
ไม่ได้ plan ว่ามันจะเหี้ยขนาดนี้ อันนี้คือของจริง
คอนเทนต์ไงมึงตั้งใจหรือเปล่าตกเครื่องอ่ะ
โอ้โหค่าตั๋ว 4,000 เลยนะ มาเนี้ยแล้วนั่ง feel แบบอึดอัดอะ
กูจะบอกอะไรให้นะความจริงอะเปเปอร์เขาจะไปสุดท้ายกันวันนี้ค่ะ
เป็นเครื่องเล็กอะ เขาจะเลยนะ
เขาจะไปสุดท้ายกันวันนี้เราจะไปรับมึงมันพังไปหมดแล้ว
แล้วมึงไปไหนกันกินข้าวเหรอ
เดินวนอยู่นะ เชียงใหม่เนี่ย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เอาใหม่
เข้าใจคำว่าขับรถวนโง่ๆไหม
เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเลยคลิปต่อไปจะมีผู้ชายมาแจมด้วยแต่ว่าเป็นผู้ชายคนไหนก็ต้องรอติดตามชมนะคะก็คือมึง
สวัสดีครับ
<laughs> งงแล้วอะโอเค
กูเหนื่อยอ่ะ
ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย